มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทักษิณ ชินวัตรโพสต์ข้อความด่วนชัดเจนกลับไม่กลับ 21 สิงหาคม 2566 ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบ.ตร. กล่าวถึงกำหนดการเดินทางกลับประเทศของนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่สนามบินดอนเมืองเวลา 9 นาฬิกา วันที่ 22 สิงหาคมนี้ว่าที่ผ่านมาได้มอบให้พลตำรวจโทประจวบวงศ์สุข ผู้ช่วยผบ.ตร.ประชุมร่วมกับหน่วยปฏิบัติหลักๆอย่างสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และบชน.รวมถึงการท่าอากาศยานกรมราชทัณฑ์ขณะนี้ถือว่ามีความพร้อม ท่านจะกลับมาเมื่อไหร่ก็มีความพร้อมทำได้เลย ล่าสุดทักษิณ ชินวัตรนะคะได้ทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์พร้อมกับระบุข้อความว่าพรุ่งนี้ 9 โมงผมขออนุญาตกลับไปอาศัยอยู่บนแผ่นดินไทยและร่วมอากาศหายใจกับน้องคนไทยด้วยนะครับ ทักษิณ ชินวัตรนะคะโพสต์ข้อความด่วนเลยค่ะชัดเจนแล้วกลับหรือไม่กลับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ